สวัสดีค่ะ FC มีดโต้ตาแว่น สวัสดีพี่น้องทุกๆคน มื้อนี้ยายนงพามาเบิ่งมีดปาดยางรถยนต์เก่า มีดปาดยางรถยนต์เก่า หรือมีดกรีดยางรถยนต์เก่าล่ะค่ะนี่ มีดปาดยาง มีดกรีดยางแล้วแต่จะเอิ้นเนาะค่ะ มีอยู่สี่เล่มนี่ค่ะ สี่เล่มเฮ็ดจากเหล็กแหนบหมดเด้อค่ะนี่ สี่เล่ม สี่รุ่น สี่เล่ม สี่แบบ เจ้าเดียวเด้อค่ะนี่ เจ้าเดียวที่เพิ่นสั่งมาเนาะ เพิ่นมียางรถยนต์เก่าหลาย เพิ่นมีอู่รถ เพิ่นก็มียางรถยนต์เก่าหลาย เพิ่นก็อยากเอาไปเฮ็ดประโยชน์ เอายางเก่าที่บ่ใช้แล้วเอาไปใช้ประโยชน์เนาะ เฮ็ดถังขยะ เฮ็ดกระถางดอกไม้ เฮ็ดเปล เฮ็ดม้านั่ง เฮ็ดอู่ เฮ็ด โอ้ย หลายอย่างค่ะ สารพัดประโยชน์เด้อค่ะ มีดกรีดยางรถยนต์นี่เฮ็ดได้สารพัด แล้วแต่เฮาจะเอาไปนำไปใช้เนาะค่ะ เฮ็ดได้ทุกอย่าง เฮ็ดแนวกระถางปลูกผัก เครื่องเทศ เครื่องครัวล่ะค่ะ พวกสะระแหน่ ใบหอมหยังแนวนั้นล่ะค่ะ มาเบิ่งอันแรกกันก่อนค่ะ เบิ่งมีดปาดยางอันแรกนี่ อันนี้เป็นด้ามบ้องเนาะค่ะ ทรงนี่ อันนี้มันจะตรง นี่มันมีแบบตรง แบบโค้ง แบบ โอ้ย หลายรุ่นเนาะค่ะ นี่ มีหลายแบบหลายนี่ มาเบิ่งอันนี้ค่ะ 1 คือความกว้าง 1 คูณ 7 นิ้ว 7 คือความยาว ความยาว 7 นิ้ว ราคา 300 บาท นี่ เล่มละเนี่ยค่ะ เล่มละ 300 บาท นี่ อันนี้เห็นเพิ่นสั่งบ่อยๆ นี่ค่ะ ลูกค้าสั่งอันนี้แหละ สั่งบ่อยๆ ยายนงก็บ่เคยใช้เนาะค่ะ คือจะใช้ดีอยู่นี่ค่ะ แบบนี้คนนิยมมากๆ ลูกค้านิยมมากๆ เลยค่ะ เล่มนี้ เพราะว่าเพิ่นสั่งยายนงบ่อย ยายนงก็เลยว่าใช้ดี ก็แล้วแต่คนจะนำไปใช้ ลูกค้าจะนำไปใช้ประโยชน์แบบใดนะคะ อันนี้มาเบิ่งอีกแบบหนึ่งค่ะ อันนี้ก็เป็นแบบคมโค้งอีกทางหนึ่งค่ะ นี่ อันนี้ก็ใช้ปาดยางรถยนต์คือกันค่ะ นี่ มันมีหลายรุ่นหลายแบบ แล้วแต่ความถนัดของลูกค้าเนาะค่ะ ลูกค้าจะถนัดแบบใด เพิ่นก็สั่งแบบนั้น นี่นะคะ แล้วแต่เพิ่นเอานำไปใช้ประโยชน์ แล้วแต่เพิ่นจะนำไปใช้ว่าแบบใด มาเบิ่งอันนี้อีกค่ะ อันนี้ก็โค้งนี่ อันนี้ก็โค้งคือไอ้มีดแกะสลัก มีดแกะสลักผลไม้อิหยังจั่งซี้เนาะ โค้งลักษณะคือกันล่ะค่ะ เป็นโค้ง คมคมพี่น้อง ถ้าบ่คมมันก็กรีดบ่ได้เนาะ คมมากๆ เลยพี่น้อง มันมี ไอ้ของยายนงนี่มีอยู่นี่แหละค่ะ สามรุ่น สี่รุ่นนี่เลยค่ะ นี่เพิ่น เจ้าเดียวเพิ่นสั่งมาหมดตั้งสี่รุ่นสี่แบบ มาเบิ่งอันนี้อีกค่ะ อันนี้ 1 คูณ 3 เด้อค่ะ อันนี้ 1 คือความกว้าง 3 คือความยาว อันนี้ นี่เพิ่นก็มักอันแบบนี้นำเนาะ เพิ่นว่าเอาทุกรุ่นเลยยาย ว่าซั่น ยายนงก็เลยจัดให้ค่ะ นี่ เล่มละ 300 บาทเด้อค่ะ นี่มีดปาดยางรถยนต์เก่าเล่มละ 300 บาท พี่น้องเห็นแล้วอยากได้โทรมาหายายนงได้ที่ 093-496-3852 เบอร์นี้เบอร์ไอดีไลน์เด้อค่ะ หรือส่งรูปมาทางไลน์ให้ยายนงเบิ่งก็ได้ จะเอาแบบนี้แบบนี้ สามารถรับชมได้สองช่องทาง ทางยูทูบ ทางเพจเฟซบุ๊ก เข้าไปชมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ยายนำเนี่ยเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ